ดวงชะตาคนเราเอาแน่เอานอนไม่ได้ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายพลิกไปพลิกมา ชาวราศีธนูบารมีเทพหนุนดวง ในปี2567กลับหน้ามือเป็นหลังมือ แต่กลับหน้ามือหลังมือในครั้งนี้ไม่ได้แปลว่ากลับร้ายกลายเป็นดี หรือว่ากลับดีกลายเป็นร้าย แต่บ่งบอกถึงโชคชะตาของท่านกำลังจะพลิกไปทางด้านบวกหมดเลย จะเรียกว่ากลับร้ายกลายเป็นดีก็ได้ แต่ว่ามันก็ไม่เชิงในลักษณะนั้น ในโชคชะตาบุญกุศลวาสนานะครับ มันจะพลิกผันขึ้นมาอย่างรวดเร็ว แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดี อำนาจบารมีวาสนา ปัญหาต่างๆมันเหมือนกับขี้ขลาด มันเหมือนกับโดนกดทับเอาไว้นะครับ ด้วยดวงชะตาของท่านดีอยู่แล้วไงนะครับ ดีด้วยบุญกุศลวาสนา ดีด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา แต่ว่ามันไม่ได้กลับหน้ามือเป็นหลังมือ มันเขาเรียกว่ามันหลุดนะครับ หลุดพันธนาการ ใครมากลั่นแกล้งท่านในโชคชะตานะครับ โชคชะตาของท่านดีอยู่แล้ว แต่ว่าในโชคชะตาของท่านมันตกตำแหน่งกลับหน้ามือเป็นหลังมือนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะคลี่คลาย ความร่ำรวยความประสบความสำเร็จประเดประดังเข้ามาสุขสมสมหวังดังใจหมายตั้งแต่ต้นปี ดวงชะตาตกตำแหน่งความร่ำรวย เงินทองโชคลาภเงินทองเข้ามาอย่างเต็ม จะทำอะไรก็ดวงใหญ่ จับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง แสงสว่างส่องมาที่ตัวท่านแล้ว อำนาจบารมีวาสนาเข้ามาเต็มเปี่ยม เปี่ยมล้น แต่เรื่องบางอย่างต้องรีบแก้ไข ถ้าไม่แก้ไขอาจจะบานปลาย ดวงชะตามีการชิงไหวชิงพริบต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมีวาสนา เป็นเรื่องปกติของโชคชะตาของคนดวงใหญ่ ยิ่งใหญ่เท่าไหนท่านก็ต้องเจอศัตรูที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น การมองการไกลถึงอนาคต บุญกุศลวาสนาท่านจะได้ต่อสู้ยืนหยัดด้วยตัวท่านเอง แต่ถ้าสิ่งเหล่านั้นเข้ามา ปัญหาต่างๆก็ต้องมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง ไม่ตรงไปข้างหน้าไม่ได้ ก็เดินอ้อมเอา ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถ สิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นกับตัวท่านมันเกิดความเร่าร้อน ความร้อนแรงเกิดขึ้นในโชคชะตา เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ รู้สึกท้อถอย รู้สึกว่าไม่อยากจะมีอะไรนะครับ ไม่อยากจะมีอะไรการเปลี่ยนแปลง แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ การยืนหยัดต่อสู้ก็ไม่มีสิทธิ์เลือก ท่านต้องสู้กับอุปสรรคผู้คนเยอะแยะมากมาย นี่คือดวงชะตาของท่าน ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง เสือใหญ่ อำนาจบารมี โชคเข้า เงินทอง เงินทองไหลมาเทมาผสมเด็จ สุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีบังเกิดขึ้นในโชคชะตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองสิ่งดีๆจะบังเกิดอำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา ทำอะไรจะมีลางบอกเหตุจะเจริญรุ่งเรืองมันจะมีแสงสว่างบังเกิดขึ้นกับทุกท่าน แสงส่องสว่างมาบังเกิดนำทางความสุขความเจริญมาแก่ตัวท่าน นะครับแต่ตัวท่านก็เดินตามไปตามดวงชะตาจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี ความสุขสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองสิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับความคลั่งไคล้ในอำนาจบารมีวาสนาไม่ควรเกิดแก่ตัวท่านเพราะว่าบุญกุศลวาสนาท่านเยอะแต่ยังไงก็แล้วแต่อย่าคลั่งไคล้ นะครับปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคนติดดินนะครับทำอะไรเรียบง่ายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนับเทพเข้ามาหนุนดวงเงินล้านแก่ตัวท่านท่านก็จงรับไว้ อย่าปฏิเสธนะครับองค์เทพท่านไม่ได้ล้อเล่น นะครับหนุนนำดวงชะตาเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาความสุขความเจริญบังเกิดรวยทันทีทันใดรวยทันตาเห็นประสบความสำเร็จในการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านเป็นเรื่องปกติ นะผมไม่ต้องกังวลหรือว่าไม่ต้องท้อแท้เพราะว่าในโลกนี้มีผู้คนเยอะแยะมากมาย นิสัยก็แตกต่างกันอีกคนนึงเป็นคนดีอีกคนนึงเป็นคนร้ายอีกคนนึงเป็นคนกลางๆนะครับแล้วท่านเป็นคนแบบไหนล่ะ ท่านควรที่จะต้องอยู่ให้เป็นจัดแจงตามแบบแผนประเพณีความสุขสมหวังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านความรวยความเฮงความปังจะเข้ามาในชะตาชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคู่ครองตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินคู่ครองจะมาหนุนนำและแนะนำในทางที่ดีให้แก่ท่าน นะครับจัดแจงรักคนที่ท่านรักมากที่สุดครับ บุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งตัวท่านไปไหนก็มีแต่คนรัก มีแต่คนเมตตา มีแต่คนเอ็นดูมีแต่คนมอบงานให้ ธุรกิจการงานการเงินท่านประสบความสำเร็จ ท่านจะทำจับต้องอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ดวงตาของท่านเห็นธุรกิจการงาน ทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ทำอะไรก็มีความสุขไปหมดตกตำแหน่งชะตาชีวิตที่เฮงที่รวยที่ปัง ที่ประสบความสำเร็จ ท่านจับแตะต้องสิ่งใดนะครับสิ่งนั้นกลายเป็นทอง ความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน บุญกุศลวาสนาที่ท่านเคยสร้างเอาไว้จะมาส่งผลหนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี สุขสมสมหวังดังใจหมาย จะราบรื่น แช่มชื่นประสบความสำเร็จ ธุรกิจการงานอาจจะมีโชคมาจากแดนไกล นำพาโชคลาภบารมีมาให้ หุ้นส่วนควรที่จะต้องจับต้องไว้ อย่าปฏิเสธคิดจะทำการใหญ่คนเดียว บางครั้งบางคราวเราต้องเลือกคนที่ใช่ ถ้าเลือกคนไม่ใช่มันจะทำให้ผิดพลาดพลาดพลั้งไป เพราะฉะนั้นทุกอย่างมีอุปสรรค แต่ก็ต้องเลือกให้ถูก จะตัวเปล่าเล่าเปลือยจะไปต่อสู้กับคนอื่นเขาคิดหัวเดียวกระเทียมลีบมันเป็นไปไม่ได้ ด้วยบุญกุศลวาสนาจะหนุนนำทำให้ท่านรวย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา โชคชะตาเงินเข้าเงินล้านเข้ามาประเดประดัง อย่าคิดดูถูกเหยียดหยามน้ำใจตัวเอง ตัวเองเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้อย่าคิดทำเด็ดขาด ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านมองในแง่บวกดึงพลังบวกของเก่าในอดีตชาติท่านมีแน่นอน ความสุขความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน สุขสมสมหวังดังใจหมายจะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี จะเจอเรื่องสิ่งต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตา ฝนจะตกลงมา เจริญรุ่งเรือง ดวงชะตารับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งเศรษฐี จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตา ประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง บอกใครว่า ดวงชะตาของท่านกำลังจะเปิดถูกต้องแล้วครับ ดวงชะตาของท่านกำลังจะเปิด จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านอยู่ในชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาที่ท่านเคยสร้างไว้ในอดีตชาติจะมาส่งผลหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านดวงชะตาเปิด รับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมายแต่การตั้งใจทำมาหากินเป็นจุดหลักของท่าน ท่านควรที่จะต้องโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเรื่องราวที่ท่าน ที่จะประสบความสำเร็จ นะครับใฝ่หาความรู้เรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆนะครับจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในศีลธรรม ดวงชะตาของท่านจะได้รวยกันยาวๆ ไม่ใช่รวยวันนี้พรุ่งนี้จน เพราะว่าดวงชะตาควรหมั่นสร้างความดีคุณงามความดีนี่แหละจะเป็นเกราะคุ้มกันคอยปกปักคุ้มครองรักษาทำให้ดวงชะตาท่านเปิด นะครับผู้คนเยอะแยะมากมายหมั่นชมดวงชะตาของท่าน นะครับเขาเห็นในดวงชะตาของท่านรู้สึกว่า แม่มันดีเกินหน้าเกินตานะครับก็อยากจะได้ไม่ใช่คนในลักษณะอิจฉาให้ร้ายแต่ว่าเขาอยากจะได้แต่ว่ามีจิตใจอบอ้อมอารีเป็นเรื่องปกติของมนุษย์โลกเรา เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องทำตัวเป็นเยี่ยงอย่างในเมื่อดวงชะตาของท่านยิ่งใหญ่ ครับองค์เทพหนุนนำดวงชะตาเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จเศรษฐีเงินล้านอยู่ในชะตา ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับผมเฮงเฮงรวยรวยรวยต่อจากนี้ไปดวงชะตาตกตำแหน่งความรัก ไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตาผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่หลงผู้ใหญ่เอ็นดูมอบงานใหญ่ให้แก่ท่าน ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านจะทำอะไรจะเฮงไม่หมดนะครับจับทองเป็นทองจับเงินเป็นเงิน นะครับจับสิ่งไหนก็เปลี่ยนเป็นมูลค่า ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีที่รวย นะครับผมประสบความสำเร็จ ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดีแล้วขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองสิ่งดีๆให้บังเกิดในโชคชะตาเจริญรุ่งเรืองใครคิดร้ายมาสะท้อนกลับไป ให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน รวยต่อจากนี้ไปใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ชาวราศีธนูกลับหน้ามือเป็นหลังมือร่ำรวยทันทีทันใด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ